ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา อะไรอะ ปีนเขา คือแบบนี้เนี่ยเราจะมาปีนเขากัน ก็คือแบบใครที่เล่นแบบนี้คือทุกคนเราอยากให้ เราจะคัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ โอ้ยน้ำแข็งนี่มันแบบ อันนี้ด้วยอย่าผลักกันอย่าผลัก โอ้ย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 เจ็บ น้ำแข็งนี่ลื่นมากเลยนะทุกคนแล้วเลือดคือแบบ 91 อะ เดี๋ยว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  เย่มาถึงสักทีต่อไปก็ อุ๊ย เกือบ คือตรงนี้เราต้องเดินอย่างระมัดระวังเลยเนาะ ไม่งั้นคือแบบตายแน่ แล้วก็มาตรงไหนต่อ มาตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปปีนเลย ปีนขึ้นไป ก็เราก็มา ขึ้นมาสุดทางแล้ว แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ นี่อย่าบอกนะว่าเราต้องแบบข้ามไปทางนั้นอะ เฮ้ยไม่จริง เว้ย มาแล้ว ถ้าเราลงน้ำในนี้ไปคือแบบเราจะได้ตายเนาะทุกคนแต่เราไม่ยอมตายไปแน่ๆ ไปไปไป โอ้โห ตรงนี้มันคนมันยิ่งเสียวๆอยู่ หูกว่าจะผ่านมาได้ คือตอนนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือแบบ แล้วไงต่อ หาแล้วก็ให้มาตรงนี้เหรอ แล้วก็ให้มาตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่เราต้องไปทางนั้น เราต้องไปตามเขานะทุกคน เอ้ย ตาย ไม่น่าเลย เรากลับมาที่เดิมแล้วก็ต้องไปใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีน้ำด้วย water water เตอ มันน้ำหมด เราไปเล่นน้ำจนน้ำเราหมดเลย ไปชนทีเดียวนี่น้ำเต็มเลย ไปทางไหนแล้วอ่ะ ออกไปทางนู้น ไปไปโอเค นั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย